เฮ้ยเอ็มมาว่ะเอ็มขอบคุณมากน้องชาย10 ซับ บ้านเฮียอะไรนะ อันนี้มันตีกันจริงเหรอ ไอ้เฮียมันตีกับซิกซิกจริงเหรอเนี่ย หรือว่ามันผัดกันล่าผัดกันไล่วะ น่าจะไปบุกอยู่ปะ หรือไม่ก็ประชุมอะสองอย่างอะ บ้านล้างไอ้เหี้ย
แล้วผมก็จะเล่นตี 5 4 โมงเช้าแต่มาดีออกเคสหายไปเลย มา9 โมง 10 โมงใครจะอยู่อ่ะถามจริง
ไม่อยู่อ่ะแจ็คหน้าประชุมอยู่
เขาอยู่กันห้าหกคน
ไปเติมน้ำมันก่อนเดี๋ยวค่อยเติมทีเดียวพร้อมกัน
พี่บี พี่โนมีกูไม่มี แล้วอยากใส่อยู่กูอะ
สงสัยกูอยู่ไหนเมียมึงอยู่กูได้เฮีย เฮ้ยพอได้แล้วไป
โด่งดังแล้วเดี๋ยวนี้
ทรัพยากรมี20 กว่าล้านอ่ะได้อยู่
ฮอลิเดย์เพรสเซนต์
คราวนี้แหละ จะเจอแบบฟูลอัลบั้ม ไปพวกมึงโชว์ซะ
ไม่ได้ตาย
ที่ร่ำเรียนกันมา วันๆไม่ทำเหี้ยอะไรงานการไม่ทำ
มาดีครับพี่
ตีทั้งวัน
ไม่ทำนี่อะไร
มาดีครับเทรนนิ่ง
อะไร
ไม่ใช่ตีไก่บ๊อบอยู่โดนลุมกระถินไอ้เหี้ยเสาร์อาทิตย์นครบาลไม่เอานะไอ้เหี้ย เฮ้ยไอ้สมโทรไปหาเสาร์อาทิตย์ดิถ้าจะมาตีกูอ่ะ ห้ามเก็บอาวุธห้ามปลอมตัวหนีตำรวจศูนย์คนไอ้แจ็คโทรไปหานครบาลดิ
ได้ครับ
ถ้าจะมาเปิดอ่ะไอ้สัตว์ถ้าไม่รับข้อเสนอนี้ก็อย่ามาเลยเหี้ยลูกกระจอกบอกไปด้วยทีเดียวเลยเหี้ยเดี๋ยวโดนผ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
จะได้ทีละแก๊งไอ้เหี้ย
สวัสดีครับ
ผม ทางเลือก
ตอนนี้
คือถ้าลุงส่งจะมา เดินหาพวกผมอะ ข้อเสนอของผมก็คือปลดล็อกตำรวจศูนย์คนหมอศูนย์คนเล่นได้หมด
ตำรวจไม่ต้องสน
ถ้าอยากเล่นนะ ถ้าอยากเปิดตอนเนี้ยเอาปะ
ก็ฟังสิครับ
ห้ามปลอมตัวด้วยใส่สูทตลอดเวลา
ฮัลโหลได้ยินไหม
ห้ามเก็บอาวุธ
ห้ามถ้าจะมาตีจันทร์อังคารตอนนี้เปิดแล้ว ไม่มีการเก็บอาวุธ
สว่างและ
ใส่ชุดตลอด และ ไม่ปลอมตัวหนีด้วยนะครับ ไม่ครับ
มึงบอกด้วยกล่องจูนน่ะไอ้เหี้ยต้องรีบจ่ายนะ ไอ้สม
อ๋อแล้วก็บอกว่ากล่องจูนน่ะ รีบๆหน่อยนะครับ โอเคฮะผมแค่โทรมาบอกเฉย
ตัวบอกเฉยๆถ้าจะเปิดก็มาตอนนี้เลยสัตว์
ๆถ้าจะเปิดก็มาตอนนี้ได้เลยครับ
เขาไม่คงไม่มาหรอกมั้งเหี้ยตีกันซิกซิกอยู่ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยเขาคงงงไอ้เหี้ยอะไรของพวกมึงวะไอ้สัตว์
เขางงพี่เขายังงงอยู่เลยว่าผมโทรไปทำไม
เมื่อกี้ดูกับใคร
ตัวหา เสาร์อาทิตย์กับนครบูด
อ้าวเสาร์อาทิตย์เออแล้วเสาร์อาทิตย์ของจูนทำได้ยังอ่ะ
ยัง ไม่เราต้องเคลียร์ให้พร้อมไงพี่ผมขี้เกียจโดนลุมแล้วเบื่อจะโดนลุม
นี่ไงโอเคเลย
เดี๋ยวเคลียร์ทีละแก๊งเลย
จะได้รู้ว่าตีนใครบ้างนี่
ไปยังอ่ะไปบ้านเสาร์อาทิตย์ก่อน เคลียร์ทีละจุด จะได้ไม่โดนลุมสองแก๊งสามแก๊ง ตีโค้งที่อะไรวะไอสัตว์ตีโค้งกันเป็นกิโลเลย ตาซ้ายผมก็ตุกแบบตั้งแต่ 4-5 วันก่อนแล้วเนี่ยน่าจะมีอะไรโชคดีโชคดีเข้ามา ตาซ้ายก็ตุกตลอดเลยอะ น่าจะไปตีอยู่หรือเปล่าวะเขารับโทรศัพท์ได้น่าจะประชุมกันแถวนี้ เสาร์อาทิตย์ไม่อยู่อ่ะเขาน่าจะตีกับซิกซิกอยู่ปะ ใช่ปะ ฮัลโหล เขาตีกับเสาร์อาทิตย์อยู่ปะเอ้ยเขาตีกับซิกซิกอยู่ปะ
เขาตีกับซีรีส์ซิกอยู่ครับ
ไม่รู้ยังไม่จบเลย
ไปนครบุตร แล้วก็วนขึ้นดีจี เยี่ยมมาชูอยู่ด้วย ไอ้แจ็คอยู่ไหนอะ
SC อีกหมื่นนะครับลุง
อ่าฮะไอ้แจ็คอยู่ไหนอะ ไอ้เหี้ยไอ้คนคุยกู
อะไรนะ
มึงอยู่ไหนไอ้เหี้ย
ผมเติมน้ำมันอยู่ครับ
โอ้โหไอ้สัตว์คนเขารอมึงคนเดียวเนี่ย
โห
อะไรอะโหเหี้ยอะไรอะ
มึงอย่าเถียงกูไทยอ่ะ
ไอ้เหี้ยไทยมันโหเหี้ยอะไร
โหเฮียอะไร
มึงโหเหี้ยอะไร
หัวไร
มึงโหเหี้ยอะไร กูถามมึงโหเหี้ยอะไร
บอกเห็นจำนวนครับ
มึงก็ไปคุกเข่าขอร้องมาเดชสัตว์
ไอ้เฮียแค่ลุงก็เกิน10แล้ว มึงโอ้โหเฮียอะไร
เดี๋ยวรอไอ้แจ็คมาก่อน เดี๋ยวจะคุยดิอย่างที่กูบอกอะ
อะไรนะครับ
อย่างที่กูบอกไง
อ๋อ ถ้าอยากใส่ก็ หมอตำรวจเท่าไหร่ก็ได้เล่นได้หมดอุ้มได้หมด แล้วก็ไม่เก็บอาวุธไม่ปลอมตัว ใส่สูทตลอดเวลาใส่ชุดแก๊งตลอดเวลาแบบไม่ปลอมสีผมเปลี่ยนแต่การแต่งหน้าหรือว่าอะไรเงี้ย
ผมวิเกียจตีกับผีแล้วครับเหมือนเด็กน้อยเล่นกันอะมันยืดเวลานานไปแล้วครับถ้าจะมาก็มาเลย
ใช่
มันเสียเวลาผม
ไม่เป็นไรครับยังไม่ตีก็ได้ครับ
เฮ้ย
เป็นเรื่องที่ เรายังติดค้างคากันอยู่ดีกว่า
กลัวหรือเปล่าถ้ากลัวก็ถอยไปก็ได้นะครับ
ถ้ากลัวก็ถอยไปแค่นั้นเอง
ถ้าเป็นคนขี้กลัวก็ถอยไปเลยก็ได้
วัวมันลองอุ้มได้ไหมนะอยากลองกัน โอ้
เอาไปดิเอาไปดิ
เอาลองอุ้มหน่อย เลข
ไม่ได้กลัวครับ
เก้าเลย โอเคเป้าจะได้เรียกพระเจ้ามาทำสัญญา
เอาไหมเอาไหมรับไหม
ขอไม่รับไว้ดีกว่าครับ
ก็กลัวแล้วแหละถ้างั้นอะ
เขาเรียกว่ากลัวถ้าอย่างนั้นน่ะ
เห็นขนถุงศพเข้าบ้านแล้วไม่หรอลุงบุญทรง
ขนทรัพยากรเตรียมไว้ครับเผื่อมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น
แล้วก็ไม่เก็บอาวุธด้วยนะครับบอกไว้ก่อน
ครับผม
ถ้ากลัวก็ กลับเข้าบ้านไปก็ได้ครับ
เจออยู่ไปถ่ายเขาก็เขิน
ว่าเก่งหรือว่าเก่งแค่จำนวนเดียวครับ
น่าจะจำนวน
สู้กับแก๊งจำนวนน้อย
เลย <laughs> อติบอก34
จริงๆไม่ได้กลัวครับ
กายาเหล็ก
จริงๆ
ไม่
เฮ้ย
กลัวแหละ
เรียกว่ากลัวอย่างเงี้ย
เรียกว่ากลัว
อย่างเงี้ยเรียกว่ากลัว
เรียกว่ากลัวครับ ถ้าไม่พร้อมก็มุดหัวลงไปก่อนแล้วค่อยโผล่มา
แฮชแท็กส่งผิดอะไร
ว่าเราซ้อนก็ได้นะ เราซ้อนอะไรใครดีอะ
ผมจะได้ไปเอาดีจีต่อหรือว่ารอผมจบกับดีจีก็ได้เพราะว่ายังไงก็ไม่ไหวอยู่แล้วนี่ได้ปะ
ได้ครับได้ครับ
ไม่ง่ายว่ะ
มองข้างล่างก็มีเยอะอยู่นะมองไปข้างบนโอ้โหวัตตาฟัก
อย่ามองแค่ข้างล่างถึงมองข้างบนดี
ยืนดูเลยกันวะ
ตัดสินใจคนเดียวไม่ได้หรือเปล่าถามเพื่อนก่อนเปล่า
เออไปคุยกับเพื่อนก่อนก็ได้นะไปคุยกับเพื่อนก่อนได้นะครับ
เนี่ยยืนอยู่เป็นกุมารเลย
กำหมัดกัดฟันอยู่บนบ้านหรือเปล่า
ไปประชุมกันก่อนก็ได้นะเดี๋ยวผมรอเจอตรงนี้ก่อน
ได้ครับได้
โอเคถ้าจะเปิดก็เข้ามาเลยนะจะได้
ลุงบุญส่งที่ผมรู้จักแม่งไม่ใช่คนขี้กลัวดิคนเก่า
ไม่ถ้าไปประชุมกันว่าเอ้ยถ้ากูกลัวว่ะ ค่อยดีกว่าว่ะ
ไม่ไหวว่ะ
ไม่ไหว
คามันตึงไปว่ะ
ที่เราจำนวนเยอะ
ต้องไล่กดแก๊งเล็กก่อนว่ะ
ไม่ไหวว่ะเอาแก๊งเล็กก่อนดีกว่าค่อยกินใหญ่อะไรประมาณเนี้ยกินปลาเล็กก่อนค่อยกินปลาใหญ่
ต้องเอาปลาเล็กก่อน
เพื่อนก็บอกว่าตามนั้นแหละครับ
แล้วล่ะครับผมลุงส่งว่าไงผมว่างั้นแหละผมก็ขี้กลัวเหมือนเดิมแหละจริงอ่ะ
อย่าเล่นพื้นปูนนะเล่นแค่ถนนนะ
โคตรเล้าอ่ะไอ้เหี้ย
เราแบบเราจนแบบ
เออ
อารมณ์แบบ
เล่นพื้นปูนนะทุกคนเล่นแค่ถนนนะ
คำพูดมันดูรู้แล้วไอ้เหี้ย
พี่ลองดูฝูงซอมบี้มันโดดมา
เลย
อันนึงยักษ์
โอเคครับผมไม่ตีครับ
ไม่ประชุมข้างบนหรอคุยตรงนั้นมันไม่รู้เรื่องนะเราคุยข้างบนเปล่า
ไม่เป็นไรครับผมตัดสินใจแล้วครับ
กลัวใช่ไหม
ใช่ครับพวกผมกลัวครับ
โอเคงั้นตามนั้นเอ๊ะปากกูรู้มันส่งดีว่าไม่ฟังลูกกระจอกอ่ะ
โอ้โหโคตรเจ็บ
โอ้โหโอ้โห
ไม่ฟังหางเครื่อง
เกินไปอันเนี้ย
ไม่ได้กลัวครับ
เฮ้ยกลัว
มันพูดอะไรอย่าง
ตีครับ
ความหมายคือกลัว
กลัวความหมายมือกลัวแหละ
กลัวจะชัด
นี่ไปคุยกับแก๊งว่าไงวะต่อคนละอย่าง
เยอะดีนี่แต่ก็หัวหน้าใจก็ไม่ถึง100เลยวะลูกน้องจะทำตามได้ไงวะเนี่ยหัวหน้าใจแบบ10%อย่างเงี้ย
โคตรเล้าไอ้ไม่ผมต้องการให้คุณพูดว่ากลัวแค่นั้นเอง
กลัวปะกลัวปะกลัวปะ
กลัวเปล่า
กลัวครับกลัวครับ
โอเค
เดี๋ยวงอมเงี้ยดีแล้วใช่
งอมเฉยเลยวะ
ไปดีกว่าลุงกลัวจริงปะวะ
เขากลัวอยู่แล้วไอ้เหี้ยคนเยอะกว่าก็ทำอะไรไม่ได้ขนาด8คนยังล้มเลยไอ้สัตว์อันนี้มาเต็มระบบอ่ะเอาไม่ไหวหรอกไอ้เหี้ยอาวุธหายเปล่า แต่ถ้าแบบว่าไม่มีตำรวจไม่มี limit ตำรวจเขาอาจจะเล่นก็ได้ไงเพราะว่าเขามุดหัวเก่ง
โอ้โห
โคตรแรงาไม่เปิดไม่รู้จะว่างไงนั่นแหละ
ถ้
เป็นบ้านล้างอ่ะจริงๆเช้าๆอ่ะเช้าๆน่าเป็นบ้านล้างเย็นๆหน่อยก็ได้เป็นนครบ้าน
อันนี้กลัวใช่ไหมผมจะได้ไปแล้วนะน่ะกลัวใช่ปะ
ครับลุงเชิญลุงไปทำธุระของลุงเลยครับ
โอเค
โอเคโอเค
ไอ้แจ็คแล้วเรื่องเงินน่ะ
อะไรนะครับ
เรื่องเงินน่ะ
กัดฟันแตกแล้วนะ
สรุปเรื่องเงินนี่จะเอาคืนอยู่ไหมครับ
อันนั้นเป็นเรื่องของ
อันนี้8 โต 8โต8โต8โตอันนี้
คนไม่ใช่
JK
ไว้เดี๋ยวไว้เคลียร์กันทีหลังครับเรื่อง8คน
ได้
นี่ไม่เอา8โต
กูว่าตอน8โตน่าจะวุฒหายเราไอ้มันคงมาพูดคำเรียกกับเราไอ้สัตว์ตอนอยู่8โตไอ้เหี้ยให้ตายเถอะ
กลัวเปล่า
กลัวเด็กเหี้ยมีคนอะ
กูเอายังไงเมื่อกี้เหี้ยไม่โดนใช่
ไปไอ้เหี้ยตอนมึงกลับไปนี่แหละไอ้แจ็คไอ้สัตว์งานงอกแล้วไอ้เหี้ยโดนเอาคืนแน่ไอ้เหี้ยคำพูดคืนอ่ะ แม่ตีแบบนั้นมันยื้อเวลาไปครับผมไม่อยากเล่นยื้อเวลา
แฮชแท็กผมยอมคุณมามากพอแล้ว
แวะแวะเห็นยืนอยู่ หัวหน้าอยู่ไหนอ่ะ
พ่อไม่อยู่ครับลุง
ได้ข่าวมีปัญหาเนี่ย
ใช่ครับตอนนี้แย่เลยครับ
หมายถึงคุณกับผมอะ
เฮ้ย ไม่มีครับลุงไม่มีครับ
มีปัญหาอะไรอะ
ปัญหาอะไรครับ
เห็นเรามีปัญหาไม่ใช่เหรอ
ไม่ปัญหาภายในครับ
ไปดีกว่าวะ ถ้าไม่มีปัญหานี่เราใส่แล้ว
ที่ผมรู้เขาเพิ่งแพ้สกอตมามั้ง
ใช่เหรอ
ใช่
เหี้ย นี่แพ้สกอตไป ให้ผมแพ้เฉยครับผ่าน ไม่แพ้สกอตกว่า
JK จันทร์อังคารพวกกู JK GTR พวกกู VAK กูไม่ยอมใครแต่ก็ไม่เกเรกูอยู่เหนือสุดคนใน GTA จันทร์อังคารพวกกู JK GTR พวกกู VAK กูไม่ยอมใครแต่ก็ไม่เกเรกูอยู่เหนือสุดคนใน GTA